อ่ายินดีต้อนรับกันด้วยเลยนะครับผม หลายคนถามว่าทำไมขอบตาผมเป็นอย่างนี้ครับผม บอกเลยเลยตรงๆว่า สองวันแล้วครับผม ที่ไม่ได้นอน เดี๋ยวจะเล่นเพลงให้ฟังนะครับผม แต่ก่อนที่จะเล่นเพลงนะฮะ ขอเล่าอะไรให้ฟังสักนิดนึงครับผม ตอนนั้นได้มีโอกาสไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียครับผม ได้มีโอกาสไป ใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียซิดนีย์ครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าเย็ดม้ามาก ชีวิต เหมือนจะดีครับผม แต่สุดท้ายแล้ว ล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่อย่าไปคิดมากครับผม ได้ประสบการณ์ชีวิตครับผม ประสบการณ์ชีวิต อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ มันก็ผ่านมาแล้วครับผม แล้วก็ได้มี โอกาสไป แอบชอบ กับ สาวเด็กเสิร์ฟครับผม อ๋อซึ่งเธอสวยมากครับผมตอนนั้น มัดผมจุก เดินเสิร์ฟโอ้โหหุ่นดีมากเลย ไอเราก็เป็นเชฟด้วย ชอบเขามาก ทำกับข้าวให้เขากินทุกวันเลยครับผม จำได้เลยโอ้โห แอคใหญ่ผัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำกับข้าวให้กินทุกวันครับผม สุดท้ายแล้ว เขาเอาไปกินกับผัวครับผม เพลงนี้เลยครับผมผมมอบให้คุณครับ อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึก อิจฉา เห็นเขาเดินมาเห็นเขาตำตาอย่างนั้น เธอที่ฉันแอบรัก กับเขาที่ฉันไม่รู้จัก เดินโอบกอดผ่านหน้าฉันไป เจ็บในใจมันเจ็บหัวใจอย่างนี้ แอบรักคนดีมาตั้งหนึ่งปีสิบวัน วันที่สิบเอ็ด เดือนสิบสองน้ำนองในตาฉัน เห็นเขารักกัน ตัวฉันมันบ้าเอง บ้าที่ไปรักเขา โดยที่เราไม่เคยจะรู้ ว่าจะอยู่อยู่ เธอมีเจ้าของ อิจฉาเขาจูงมือกัน อิจฉาเขาหอมแก้มกัน แต่ทำไม ตัวฉันจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขา อิจฉาเขาเดินก่อนกัน แต่ฉันทำได้แค่เพียงมองแค่มอง มองดูเขารักกัน ต่อไปนี้มันคงไม่มีอีกแล้ว ความหวังเพ้อแพรวคงต้องมาลายจางหาย ฉันคงหมดสิทธิ์จะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาเรื่องมันเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว ฉันคงหมดสิทธิ์จะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาเรื่องมันเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว แอบรักเข้าข้างเดียวครับผม ชีวิตเชฟอย่างเรา ทำกับข้าวไปให้กินทุกวันเลยฮะ สุดท้ายเธอไปกินกับผัว <laughs> ชีวิตครับฮาๆครับผม ไม่ต้องซีเรียส บ๊ายบายครับผม